โรลออนบางคนใช้ดำบางคนใช้ไม่ดำ มีปัจจัยที่ทำให้เกิดการดำและไม่ดำดังนี้ครับ อันแรกนะครับ คนที่ใช้ครับใช้เป็นประจำสม่ำเสมอหรือไม่ อีกคนหนึ่งอาจจะใช้เป็นบางครั้งบางคราว อันที่ สอง ปริมาณในการใช้ครับ บางคนใช้น้อย บางคนใช้มาก เพราะเนื่องจากว่ากลิ่นตัวแต่ละคนไม่เท่ากัน อันที่สามนะครับ การกดโรลออนครับ ปัจจัยเดียวกันคือใช้โรลออนอันเดียวกันแต่แรงกดไม่เท่ากัน เมื่อแรงกดไม่เท่ากัน การดำจึงไม่เหมือนกันครับ ประการที่สี่ครับ สภาพผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ อ่ะ ผู้ชายสภาพผิวแบบหนึ่ง ผู้หญิงสภาพผิวหนึ่ง ผู้หญิงสภาพผิวเนี่ยเขาจะบอบบางกว่าของผู้ชาย คนที่เป็นผู้ชายก็จะดำช้ากว่า ผู้หญิงก็จะดำเร็วกว่า และแน่นอนครับ เมื่อเอาโรลออนไปใช้กับเด็ก เด็กก็จะดำเร็วกว่า เพราะว่าผิวเด็กบอบบางมากนั่นเองครับ ข้อที่ห้าครับ ก็คือการแพ้ครับ การที่เราใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกัน ย่อมทำให้เกิดการแพ้แตกต่างกัน บางคนไม่เป็นอะไรก็ดำช้าครับ บางคนแพ้ครับ แต่แพ้ไม่มาก อันนี้ก็ดำช้าเร็วขึ้นกว่าเมื่อกี้มาหน่อยนึงครับ แต่สำหรับคนที่แพ้มาก อันนี้ออกอาการเลย อาจจะต้องเลิกใช้ครับ และถ้าหากฝืนใช้นะครับ อย่างน้อยก็คือดำอย่างถาวรอย่างแน่นอนครับ ส่วนข้อที่หกนะครับ ผู้ชายผู้หญิงมีปัจจัยกายภาพที่แตกต่างกันครับ ผู้ชายบางคนชอบไว้ขนรักแร้ สังเกตไหมครับ ผู้หญิงต้อง